คำใหญ่ๆเลย ป๊าด แซลมอนแบบ
สวัสดีจ้า มากินแซลมอนดองกันเลย
มื้อนี้มาพ้อกับช่อง
สาวปลาพากินจ้ะ
บ่แม่น ช่องบ่าวนัดจ้า ว่าสิ
ช่องบ่าวนัดจ้ะ
<laughs> มาจ้ะพี่น้องจ้า โอ้โห สาหร่ายกันใหญ่ๆกันเลย
แบ่งกัน
สิได้แบ่งครึ่ง
หนังเยอะ ดูสิคะ
ดูสิคะ บ่ได้ถ่ายดอกมันนี่ เปีย มันคับแคบ เปียโนเอาไปกินข้างนอกได้บ่ค่ะ
บ่ได้
บายบายพี่เอฟซีไป บายบายค่ะ มาจ้ะพี่น้องจ้า มอนดอง ดองเอง เฮ็ดแบบ เบิ่ง
ใส่ช้อน
ตอนใหญ่ๆฉ่ำๆเลยจ้ะป๊าด
ช้อน
พี่น้องจ้า นี่เด้ช้อน โอ้ย ขออนุญาตรัดไปแบบนี้เลยจ้ะ
สาหร่าย
โอ้ย คำแรกแหกหมานจ้ะพี่น้องจ้ะ อะไรดอง แบบ
แซ่บ
ป๊าด พี่น้อง มันฉ่ำจริง เอาราด โอ้ย จิ้มเลย เอาไป
สาหร่ายหนูหมดแล้ว
เอา คำใหญ่ๆเลย ป๊าด แซลมอนแบบ มันทำเองนะพี่น้อง เฮ็ดเอง เฮ็ดมันแบบตอนบักสะใจเจ้าของเลย
ตอนใจเจ้าของ รู้เลย
แต่ว่ามีดบ่เข้า เอาหนังมันออกบ่ได้ <laughs> โอ้ ป๊าด พี่น้อง เป็นได
แล้วปะ
แซลมอนวุ้น
แซลมอนวุ้น แซ่บ ต้องกินกับกระเทียมหลายๆ คำสุดท้าย
แฟนหล่อ
แฟนหล่อจ้า คำสุดท้ายบ่แม่นแฟนหล่อ เหลือเลือก เอาเลยจ้ะพี่น้องจ้า
รออยู่ รอทอ
รอทอ แซ่บปะ
แซ่บแซ่บ
เมนูมื้อนี้ก็แซ่บ ป๊าด ซื้อมา 300
จ้า
พี่น้องจ้า เบิด เอาละจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวปลากับบ่าวนัดกะขออนุญาตลาไปก่อนนะจ๊ะ จังใดก็ฝากกด
แชร์เลยจ้า
กดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า